สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานเลยครับ ราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้ครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ ห้ามช้านะครับ คันนี้สวยมากๆครับ เอาไปใช้งานนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดากับ Toyota vios อึดถึกทนนะครับ รุ่นนี้ปี สองพันสี่ นะครับ รถสวยไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จม เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ และใช้เกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ รีบกดเบอร์โทรศัพท์นะครับ โทรได้เลยครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถได้นิดหน่อยนะครับ คันนี้เปิดราคาให้เอาไปใช้งานกันเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน กว้างขวางพอประมาณ ขับไกลขับใกล้ได้ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ครบเครื่องครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากคันนี้ไว้เลยครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ใครอยู่ใกล้จะไปดูรถก็ได้ครับ หรือสมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านพร้อมจบ โทรเจรจานะครับ จัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับนี่นะครับ รถสวยสะอาดนะครับ ใช้งานนะครับ ความทนทานอึดถึกทน vios ใช้งานได้เลยครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อรถพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ เปิดราคาเบาๆนะครับ เน้นให้สมาชิกได้รถไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ รถสวยสะอาดนี่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หากถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบเกียร์ธรรมดา คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ ปี สองพันสี่ เลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เปิดราคานี้เอาไปใช้งานนะครับ เราคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่ได้ขายมั่วนะครับ ไม่ใช่รถตัดต่อหรือไม่ใช่รถจมน้ำนะครับ เน้นให้เอาไปใช้งานนะครับ รีบปล่อยใครที่สนใจนะครับ เอาไปใช้งานเลยครับ ประมาณนี้นะครับ สีสันก็เงาฉ่ำดำดุแบบนี้แหละครับ ล้อแม็กซ์สวยๆเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คมาแล้วนะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้นะครับ ถ้าบอกว่าผมการันตีการจัดส่งเนี่ยแสดงว่ารถคันนั้นต้องเนียนจริงๆนะครับ เพราะว่าผมคัดรถจากพี่น้องสมาชิกของผมที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ คัดรถเก่งๆ ดูรถเก่งๆนะครับ เอาเป็นว่าใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การันตีสภาพ การันตีโครงสร้าง และการันตีการจัดส่งนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ขอย้ำ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นกับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ฝากไว้เลยครับ โทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถสวยนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ครับ